นะคะ สู้ต่อไปเขาว่า เวลาตรวจลอตเตอรี่เขาจะบอกน่าเสียดาย
หรือเปล่า
ยังมีหวังอยู่อะไรนะ <laughs> งวดหน้ายังมีเนี่ย ออกแล้ว91ออก
แม่ดอกคำแม่
นี่ 61 อ๋อ
พี่ แม่
พี่แอนไม่มีค่ะ พี่แอนหยุด
เร็วแบบนี้
พรุ่งนี้ค่ะ อะเอามานี้มีที่ไหนจ๊ะ
คุณพี่เลย
ตะวันแดงอุดร
เอาเหรอ
มัดผมก่อนมัดผมให้แม่
หมดวันหยุดแล้ว
เอาเหรอ
ก่อน แม่มัดผมให้แม่ก่อน
มาที่หน่อยค่ะ
อ๋อ นี่รอลุงมดก็นี่
ผมยาวแม่
ผมยาว
มา
โอ้
ไหม
แกะ
ยแม่ นึกว่าแม่หยุดอยู่
ผมยาวปะ
หนูถูกค่ะคุณยาย ขอบคุณทิศเพชรจ้า
พี่ว่าแกะ
ทิศเพชรทิศเพชรโอ้ทิศเพชรเป็นคนโชคดีงวด้นี้
โอ ยอย่าไปยุ่งผม
ใครที่ติดตามเมื่อวานนี้ไลฟ์สดเมื่อวานนี้เองนะคะ
ค่ะ
ถูกหวยกับไอทิศ
โอ้
แม่เป็นอะไร
ขอบคุณนะคะ
นิ้วสอง
พี่แอนขึ้นดึกอ๋อ
อ่ะน้องเพชรทำมือก่อนสองนิ้วก่อน
สองนิ้ว อ่ะ เออแล้วพี่พลอยได้แล้ว
พี่พลอยมาพี่พลอยมาข้างแม่
ปอพี่เต้
พี่พลอยมาข้างแม่
ไป เชฟชีเล่ยายเชฟชีเล่
ไม่เป็นไรค่ะ ถูกเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้โชคดีค่
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงวายชีเล่
ะ คนที่ถูกหวยถือว่าโชคดี
เล่เล่
เขามีอะไรนั่งอยู่หลัง
เล่
อะไรนั่งอยู่บน
เล่ ชี
อาปิโปปาบิ
นี่ไหนใบเดียว ตัวเดียว มีใบเดียวอะไรคะ คนฟังที่มีใบดี
พี่แต่
จ๋า
พี่แต่
จ๋า ดูใครไหนข้างใน
แม่เขาเรียกโทรศัพท์เป็น
เจ็บ
แม่
เจ็บตรงไหนอะลูก
เอาเขามองไม่เห็น
น้องอะไรเนี่ยวะ
แล้วมองไม่เห็นเหรอคะ นี่ไง นี่ไง เห็นยังคะ
เขาเรียกเกม
สวัสดี
ไม่
หนูจะ
ค่ะ
เราเขามอง
คงกูดีเลย
โอ้โห คุณครูตี คุณครูตี
อ๋อคุณครู
พี่แต่
จ๋าจ๋า
เฮ้ย
โอ้โห ตีคุณครูเหรอคะ
ต่อยิง
ตีคุณครู
มาแล้ว
<laughs>
แม่
โอ้โหตีคุณครู
แม่บอกไว้เห็นนะครับบนนี้ เอามือมานี่
ค่ะ
เอามือมาเนี่ย
นี่แน่
นี่เน่
เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
ขอโทษแม่แต่หนีเลย
<laughs> โอ้ขอโทษแม่ยายแตนนะนี่นะ
ฮะ เอาขอโทษค่ะยายแตน
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช้มือเดียวคนดี นี่แหละ ขอโทษแม่หนูยี่เลย
โอ้ขอโทษแม่ เออขอโทษค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ น้องเพชรน้องเพชรเต้นเพลงนี้ให้ยายฟังหน่อย เพชรจ๋า ไอ้ผู้ใดถือเลขบอจ้าบอจ้า ข่อยซื้อ71มันออก61จ้า
นี่นี่นี่ มือมานี่มือมานี่ มือมา
ทำอะไรผิดคะ
เอาขอแม่พี่แจนก่อน
ฮะ
ขอโทษแม่เพชรในแจนก่อน
ขอโทษยายแตนเหรอ
ขอโทษแจนก่อน
ขอโทษว่าไง
ขอโทษก่อน
ขอโทษว่าไง
ขอโทษก่อน
ขอโทษค่ะ
นี่ว่ายีจุกเด็ก นี่ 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 เพื่อนมาแต่ทำไม ทำแม่ทำไมขอโทษแต่เลย
เอา ทำแม่ทำไมแล้วขอโทษยายแตนทำไม
สรุปแล้วค่อยได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง
มาคุณครูตี มาเลยเอามือมา
ขอโทษค่ะ
ขอโทษ
หนูไม่ตั้งใจ
อันนี้ขอโทษยัง
ทำสิทำสิลูกทำสิหนูทำสิ
ทำ
แม่
ขอโทษยายแตนก่อน
ขอโทษค่ะขอโทษ
คนนั้นยังไม่ขอโทษเลย
คอยซื้อหาหนึ่งมันซุยกันไปกันมานี่ละเฮา
พลอยน้องเพชรยังไม่ขอโทษเลย
คอยก็ซื้อ 71
3อะไรลูก3 2
รถคันนี้ล่ะมันหม้อน้ำแตกมื้อนั้นขี่ไปกันเลยเอ้าซื้อเลขกันนะ71กันนะ
1 ทำเป็นไหม
ออก 61โอ้ยพ่อก็เจ้าว่าซื้อรถเนาะ
นี่ไงอันนี้
ถ้ามาเป็นทะแม่งทะแม่งอยู่นี่ก็ยังสิซื้ออยู่นี่แหละ
นี่ไง อันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้น โอเค นี่ไง I love you
อะอะไรล่ะคะ
สอนทำ I love you
เต้ ติ๊กกี้เฮ็ดบ่เป็นนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นเลยเพิ่นว่าแตนดูนี่ดูนี่ เฮ็ดเป็น ไอ้ที่บอก61เตะนั่นเห็นว่าเมื่อวานนี่ไอ้ตันบอกให้เขียนเลข นี่เด้เลขลาง โอ้เลขหน้าดิ889คน เนาะ889เลยเนาะ
จอดไม่ได้ล่ะ เอาไปดูได้
หนึ่งมา
นี่ค่ะ
696โอ้เลขออกงามเนาะ969 969ลอตเตอรี่โอ้ถือฝุ่นยุสุรินทร์ฝุ่นผู้หนึ่ง เขาลงมังหันย้ายนั่นว่าถือ
แต่ว่า ตัวตีแม่เลย
น่ารักทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ทิดเพชรเขียนเลข 6
บอกตอนไหน
อยู่กับไปตันเด้
อืม
น้องเพชรบอก 601 น้องพลอยบอก 6075 เพิ่นว่าถูกเลขน้องเพชรที่เขียนสด 61 เออ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ คนที่ถูกก็โชคดีไปนะคะ คนที่ไม่ถูกก็ถือว่าดวงยังไม่ถึงนะ